สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ เรามาแนะนำรถบ้านให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ 59,000 บาทค่ะ รถยนต์ปี 01 นิสสันซันนี่นีโอนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่สบายค่ะ เครื่องยนต์ประหยัดด้วยนะคะ มาในราคา 59,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เครื่องดีสามารถขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายๆนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล แอร์เย็นฉ่ำ มีเพลงฟังด้วยนะคะ สะดวกคล่องตัวใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ ทรงสวยสีสันรอบคันไม่น่าเกลียด ภาษีพรบยาวไปถึง 7 พฤศจิกา66 เลยนะคะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ ทุกท่านคันนี้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาค่ะ 59,000 บาทนะคะ ไม่ติดแก๊สค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะคะ เบนซิน 9195 เติมได้หมดนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติทั้ง 4 บาน เกียร์ออโต้ เบรกมือใช้ได้ปกตินะคะ เบาะสวยไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เอกสารครบพร้อมโอน สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการเข้าไปดู ไปทดลองขับนะคะ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของรถโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขาย เราไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ